ฟังคำอธิบายทำไมโค้ชเตี้ยเปลี่ยนโกมาเป็นกองหน้า ชลบุรี เอฟซี แพ้ สอง นัดติดหล่นจ่าฝูง ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ชีวิตคนพลิกผันได้ในชั่วข้ามวันจริงๆครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโค้ชทีมฟุตบอลพอทีมชนะนำจ่าฝูงแฟนๆแห่แซ่ซ้องแต่พอแพ้ก็ต้องกลับมารับก้อนอิฐ คนที่ต้องเผชิญอยู่ตอนนี้คือโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือชลบุรี เอฟซี ที่หลังจบเกมถล่มชนะขอนแก่นยูไนเต็ด เจ็ดต่อศูนย์ ซึ่งเป็นเกมนัดที่ สี่ ของฤดูกาลฉลามชลครับขึ้นไปนำจ่าฝูงด้วยฟอร์มสุดยอดของทีมและนักเตะหลายรายนะครับ ทั้งเดนิส มูเลโล กฤษดากาแมน วรชิต กนิษฐ์เสบำเพ็ญ จิดี้คันยุทธได้รับคำชื่นชมนะครับ ทีมไม่แพ้ใครครับชนะ สอง เสมอ สอง โดยเสมอกับทีมยักษ์ทั้งเมืองทองยูไนเต็ดและ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ แต่คล้อยหลังจากนั้นไม่กี่วันครับสโมสรและก็โค้ชเตี้ยครับต้องถูกแฟนๆกลด่าอีกแล้วหลังจากแพ้สองนัดติดต่อกันครับโดยแพ้คาบ้านต่อสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด สองต่อสาม และล่าสุดครับบุกมาเยือนแล้วก็แพ้โปลิศเทโรอีก ศูนย์ต่อสอง ชีวิตของโค้ชเตี้ยครับพลิกผันใน ห้า วันเท่านั้นเองครับ แถมเกมที่บุกไปแพ้โปลิศเทโร ศูนย์ต่อสอง มีประเด็นอีกนะครับเมื่อโค้ชเตี้ยส่งสรุต ณศรีนะครับผู้รักษาประตูสำรองวัย ยี่สิบหก ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรครับผู้รักษาประตูครับแต่ถูกส่งลงมาเล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับมีเสื้อสำหรับผู้เล่นเรียบร้อยเลยนะครับใส่เสื้อหมายเลขสิบเจ็ดแต่เป็นเสื้อของผู้เล่นครับไม่ใช่เสื้อโกนะครับลงสนามมาในนาทีที่ แปดสิบหก ขณะที่ทีมฉลามชลครับตามหลังอยู่ ศูนย์ต่อสอง แต่สรุตก็ไม่สามารถช่วยทีมตีไข่แตกได้นะครับ โดยสาเหตุที่ส่งสรุตลงมานะครับมีคำอธิบายจากผู้จัดการทีมก็คือบิ๊กบอลสศิษย์สิงห์โต้ทองนะครับผู้จัดการทีมสโมสรชลบุรี เอฟซี ที่พูดถึงสาเหตุครับที่โค้ชเตี้ยส่งสรุต ณศรีลงมาท้ายเกมว่า ปกติครับตอนซ้อมทุกวันช่วงสุดท้ายที่เป็นช่วงของการซ้อมยิงประตูโค้ชเตี้ยจะเปลี่ยนให้สรุตลงมาเป็นผู้เล่นด้วยเพราะมองว่าเกมไหนทีมต้องการได้ประตูจากลูกโหม่งสรุตที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรจะใช้ประโยชน์จากความสูงนี้ในการเล่นลูกกลางอากาศได้ โดยมีการซ้อมมาตลอดทุกวันอยู่แล้วครับ
ก็คือโอมผู้รักษาประตูมือสามนะครับเขาก็ได้เวลาซ้อมบอลทุกวันอ่ะช่วง session สุดท้ายยิงประตูอ่ะพี่เตี้ยก็เปลี่ยนให้เขาลงไปเป็นผู้เล่นด้วย เพราะว่ากะว่าเกมไหนเหมือนเกมเนี่ยครับที่เราต้องการโหมโหมใส่เนี่ยเราต้องการที่จะได้ประตูจากลูกโหม่งเนี่ยเพราะเขามีความสูงสูงถึงเกือบร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ยครับก็เลยเอาเขาก็คือจะใช้จะใช้ประโยชน์ในลูกกลางอากาศของเขาก็เลยมีการซ้อมมา ตลอดทุกวันครับ
อย่างไรก็ตามครับเมื่อแผนที่พยายามเปลี่ยนลงมาไม่ได้ผลและทีมแพ้ ศูนย์ต่อสอง ทำให้ตอนนี้ชลบุรีครับเตะ หก นัด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง แต้มยังอยู่ที่ แปด คะแนนนะครับ สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ